สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 ก็จะนำแนวทางนะครับของจีนนะครับ หุ้นจีนปกนะครับ รอบเช้ารอบบ่ายให้พี่น้องได้ตามได้เบิ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยากจะเป็นแนวทางนะครับ ก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับ เบิ่งก่อนนะครับ ตัวเลขมักค่อยตาม บ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดแนวทางนะครับ เอา ก่อนจะไปตามของที่ 26 มาเบิ่งของที่ 25 ก่อนนะครับ สำหรับจีนปกรอบเช้านะครับ จีนปกรอบเช้านี่ให้เด่น 2 กับ 6 นะครับ เด่น 2 กับ 6 ออก 898 84 นะครับ 898 84 เนี่ย โอ้ รอบเช้านี่พลาดเลยนะครับ นี่บ่มีเลยครับ มีแต่ 64 นะครับ ออก 84 แล้วถ้าหลุดสวิงเข้ากับพลาดนะครับ นี่บ่มีนะครับ บ่เข้า หลุดเลยนะครับ สำหรับรอบเช้านะครับ มาตามต่อรอบบ่ายนะครับ รอบบ่าย รอบบ่ายนี่ให้เด่น 3 กับ 2 นะครับ ออก 590 76 นะครับ โอ้ รอบบ่ายนี่ก็พลาดคือกันนะครับ ใส่รูดใส่วิ่งก็บ่เข้าเลยนะครับ สำหรับจีนปกวันที่ 25 เนี่ยนะครับ นี่ของวันที่ 25 นะครับ โอ้ หลุดเช้าหลุดบ่ายเลยนะครับ นี่ในวินเขาก็มีแต่ 80 นะครับ นี่ออก 90 นะครับ นี่แต้มหนึ่ง โอ้ เสียดายนะครับ นี่พลาด พลาด เอามาตามต่อของวันที่ 25 นะครับ ที่ 20 เอ้ย ที่ 26 นะครับ สำหรับหุ้นนิเคอินะ เอ้ย หุ้นจีนนะครับ หุ้นจีนรอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ จีนปกนะครับ หุ้นจีนนี่รอบเช้านี่สิให้เด่น 4 กับ 9 จับคู่ 41 40 42 43 คู่เอก 49 91 90 92 93 วิน 4 9 1 0 2 3 เนี่ยนะครับ สำหรับของจีนปกรอบเช้านะครับ สำหรับจีนรอบบ่ายนะครับ จีนรอบบ่ายนี่วางเบิ้ลนะครับ จีนรอบบ่ายนี่วางเบิ้ลนะครับ 33 33 กับ 00 ครับ กันเบิ้ลนะครับ สำหรับคู่เอกก็ 30 นะครับ จับคู่ จับคู่ 38 38 31 นะครับ นี่ โอ้ เขียนผิดนะครับ นี่ 31 32 34 08 01 02 04 วิน 3 0 8 1 2 4 นี่นะครับ สำหรับหุ้นจีนปกรอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ เอามาให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้ตามนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถติดตามได้นะครับ บ่มัก มักจั่งค่อยตามนะครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ท่านเฮงปังร่ำรวยร่ำรวยสุขทุกคนนะครับ ท้ายนี้ขอสวัสดีครับ